โอ้โห ตรงนี้ก็ยิ่งสวยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้รุ้งกินน้ำที่สวนชมจันทร์นะคะ ช่างสวยงามจริงๆเลยค่ะ อ๋อ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยนะคะ วันนี้ป้าเปียกตั้งใจจะขึ้นไลฟ์สด แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีฝนตกด้วย มีภารกิจที่ยังไม่เสร็จด้วยอะไรด้วยแหละเนาะ แต่ว่าปรากฏมีรุ้งตัวงามมาให้ถ่ายเลยนะคะเนี่ย รุ้งกินน้ำตัวงามมากินน้ำอยู่ที่สวนชมจันทร์ ให้ป้าได้ถ่ายรุ้งที่สวยงามนี่เลยนะคะ
กระเป๋าสีเขียวอย่างนี้
โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ ทางด้านนี้เริ่มจางลงบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าด้านนี้ก็ยังมีเข้มอยู่นะคะ ยังสีเข้มเยอะอยู่นะคะ ทางด้านนี้นะคะ แต่ว่า อุ้ย มีสองตัวด้วยใช่ไหม มีสองตัวซ้อนกันด้วยนะคะเนี่ย ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง ตัวหนึ่งอยู่ด้านบนเห็นไหมคะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะ มีรุ้งกินน้ำมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ นี่ที่สวนชมจันทร์ทางด้านนี้เริ่มจางลงบ้างแล้ว เริ่มจางลงบ้างแล้ว แต่ทางนี้ยังสีเข้มสวยอยู่เลยนะคะ พอดีว่าฝนตกตอนตะวันกำลังจะลาลับขอบฟ้านะคะเนี่ย มันก็เลยเห็นสีรุ้งสวยงามทีเดียวนะคะ
เนี่ยไปมุมนั้น
มีสองตัวนะคะ
เนี่ยมามุมนี้เนี่ย
ตัวอยู่ล่างแล้วก็ตัวอยู่ข้างบน เดี๋ยวคุณลุงบอกว่าไปดูมุมโน้นก็สวยมากเลย เดี๋ยวไปดูกันนะ
เอ้ย คนหยอก หยอก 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 โอ้ย โอ้ย คนขาอันนี้ โอ้ยเนาะ
เห็นไหมคะเนี่ย รุ้งกินน้ำ แล้วก็น้องไหมทองก็เล่นอยู่ตรงนี้กับน้องนินนี่ สีดำของน้องนินนี่ สีทองของน้องไหมทองตัดกับหญ้าสีเขียว ก็งามน่าดูเลยนะคะเนี่ย ดูสิเพิ่นหยอกกันอยู่กลางสนาม แล้วขึ้นมาตรงนี้ก็มีดอกไม้งาม แล้วขึ้นไปตรงโน้นก็มีสายรุ้งสีสวยงาม โอ้โห บรรยากาศอะไรจะพิเศษขนาดนี้นะคะ สำหรับวันนี้นับว่าเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ มองดูรุ้งกินน้ำ มองดูต้นไม้สวยงาม มองดูดอกไม้สวยงามตรงนี้ โอ้โห ไหมทองจะกลับแล้วเหรอ น้องไหมทอง ไหมทองจะกลับแล้วเหรอคะ ไหมทองอย่ารื้อสนามดอกไม้ยาย อุ้ย วิ่งใหญ่แล้ว วิ่งใหญ่แล้ว ตามไปดู ตามไปถ่ายน้องไหมทอง ไหมทองจะกลับแล้วเหรอไหมทอง อ้าว ไหมทองไหมทองจะกลับแล้วเหรอคะ โอ้โหน้องไหมทองไม่มาวิ่ง จิ้นยันจิ้นยันอยู่นี่ติฮะ <laughs> อ่ะน้องไหมทองจะกลับแล้วนะคะ หลังฝนตกนะคะหลังฝนตกแล้วก็มีรุ้งกินน้ำแล้วก็ตะวันกำลังจะลาลับขอบฟ้ามันสวยจริงๆเลยนะคะ เนี่ย สวยงามมากๆเลยค่ะแล้วก็ดอก เข็มใหญ่สีชมพูอยู่ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะรับกับสายรุ้งข้างบนนั้นก็ โหสวยงามมากเลย ตอนนี้นะคะบรรยากาศที่สวนชมจันทร์นะคะ เป็นบรรยากาศที่พิเศษมากๆเลยค่ะ นอกจากมีน้องนินนี่กับน้องไหมทองวิ่งเล่นที่สนามหญ้าแล้วยังมีรุ้งกินน้ำสีสวยงามให้ดู โอ้โห สวยจริงๆเลยนะคะเนี่ย คุณลุง สวยงามจริงๆค่ะแล้วก็มี
หมดแล้ว ลงหมดแล้วอ๋อยังยังอยู่
ดอกเข็มสวยมากๆเลยค่ะ
ยังเหลืออยู่
แล้วตรงนี้ล่ะคะคุณลุง กุหลาบเราเป็นไง โอ้ตรงนี้เริ่มมืดแล้วเหรอ มองไม่เห็นเนาะ เอ้ามืดแค่นี้ก็มองไม่เห็นดอกกุหลาบสีสวยไหม แฟลชอยู่ไหนเนี่ย เมื่อสักครู่นี้ป้าไม่รู้ว่าทำไมกล้องเป็นอะไรกล้องมองไม่เห็นอะไรเลยมืดมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามือไปโดน ให้มันปรับเป็นอะไร รู้แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้มันมืดมากๆเลยนะคะ ว้าวบรรยากาศดีมากเลยนะคะตอนนี้ที่สวนชมจันทร์ ก็มีดอกไม้งามบ้างแล้วนะคะ มีดอกไม้งามบ้างแล้วเห็นดอกไม้สีสวยๆมันก็จะสดชื่นดีเนาะ นี่แหละนะคะก็คือ เป็นบรรยากาศที่ป้าก็ ถ่ายภาพยามหลังฝนตกให้ดูนะคะวันนี้ โอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ย บรรยากาศสวยงามมากเลยเนาะนินนี่เนาะ น้องไหมทองกลับไปแล้ว ตอนนี้น้องไหมทองกลับไปแล้วนะคะเหลือแต่น้องนินนี่กับตากับยายนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้โห มันสวยจริงๆเลย